สวัสดีครับ พี่น้องป้องกก วันนี้ผมมาเฮ็ดงาน ตัดผักกะหล่ำ คือเก่าคือทุกมื้อ แต่วันนี้มีเพิ่มเติมก็คือ ตัดผักไปนำแล้วก็ ขุดมันไปนำ มันฝรั่ง แต่มันเป็นยังกินยังบ่รู้อยู่ครับเดี๋ยว เป็นกับแรงผมเห็นยังกินต้องรอ ชม ตอนนี้ผมก็ขุดกองไว้ ผมได้ยกบล็อกไปนำแล้วก็ขุดมันไปพร้อม เพื่อครับกำนัน กำลังขุดอยู่นะ กำนันกำลังขุดมัน ได้พ่อต้มไปเนาะ <laughs> หลายอยู่ ต้นมัน หลายอยู่ต้นมันแต่ขุดอีหลีนี่ได้เป็นกระสอบพุ่นเด้อนี่ เนาะ ครับ นี่แหละครับมันขุดไว้ว่างั้น สิเป็นเมนูไอ้ เฟรนฟรายเวลา <laughs> เฟรนฟรายเชฟน้องบัวเด้อ สิเป็นนี่เฟรนหยังครับเพิ่งเอา
เฮ็ดไฟหนองบัว บ่ได้ไปอยู่แล้ว มันสีดา
เพราะว่าพื้นที่นี้เขาจะ ปลูกมันกว่านาที่จะมาปลูกผักกันบ่ บ้านนี้พวกหัวที่มัน เหลือที่มันเศษตกจากรถที่เขาเก็บเกี่ยว มันก็มาเกิดพอตอนเขามาปลูกผักตอนเขามาปลูกผักบ้านนี้ มันก็เลยเกิดขึ้นมา พอดีกลับมาเข้ามา ตัดผักนี่สวนนี่พอดีก็เลยขุดมันไปนำ ได้สอบหนึ่ง ได้เป็นสอบเลยพี่น้องวันนี้ นี่ใส่ในสองอัน สามารถเอาให้เบิดเอาเบิดเสียดายมันได้เก็บมาแล้ว
ตัวดำกับคู่แต่ละเนาะ ตัวดำกับคู่ตัวแดงนี่
เดี๋ยว เจอกันกับเฟรนฟรายเสียบน้องบัว
ที่จะไปเฮ็ดหวานหวาน กับคู่ตัวดำมันฝรั่ง
นั่น หลายอย่างเมนูเอา
ยากมันบ่เฮ็ดยากดอก
โอเค ขั้นตอน ล้างก่อนแล้ว
เพราะโบราณมันก็ฮับเอาเลย
ว่าไงเป็นแสบเลยวะ
เอาแบบนี้
ว่ามันถูเอาอะปอกเสียได้บ่
ปอกมัน คิดว่า
มันไปหกม่วงเลยวะ ฮะ
มันอ่อนเนาะ
ใหม่สดเนาะ เนาะ
แม่น
เออกล่องว่า ไปโดนว่าเปิด โอ้ยทอดมันตั้งกินกับพี่น้องเอ้ย
เอา รอมันสุกก่อน
รู้ป่ะเนี่ย
สุกอยู่แต่ว่ามันกรอบอยู่จะไปนอกต้องปิดให้มันแข็งก่อน
แม่นบ่
อันทอดอีกจัก10 นาทีกินได้เลยเด้เนี่ย แค่บ้านได้เข้าสูตร
มาเดี๋ยวไปใส่ห้องฟิตดิ
เออมันแข็งหมดแล้ว
ใส่ห้องฟิตร้อนมาเลย
ไหวมันแข็งหมดแล้ว
ว่ามืออื่นหมดเลยสินะ
เมื่อใดอยากก็ค่อยมาทอดกินนะเนาะ
อืม หมายว่าทอดแบบนี้แล้วบานนี้ก็
เอาไปใส่ซองฟิต
อืม คือว่าทั้งหมดเป็นสี่ก่อน มันดูแบบนี้
แม่น
บานไปใส่ห้องฟิตไว้
มันจำมายุบ
เอา ใส่ถุงใส่สองฟิตบ่เตี้ย ทิมไว้จนมันแข็งก็สิมื้ออื่นหมดละมั้ง แต่มื้ออื่นถ้ามาเบิ่งผลงานว่าสิเป็นจังได นี่ แข็งโอ้ยวันก่อยคือก่อยแบบ
ระวัง
เขาใส่ไม่ได้เขาใส่ไม่ได้
มันมีน้ำแข็ง นิดหน่อยนิดหน่อย
เขาใส่ไม่ได้เลยผมมีเวลาใส่ กล้องเขาใส่ไม่ได้เลย
เปิดสูบก็
มันก่อยแต่ว่า
ทอดก่อย
ก่อยเลย แล้วพอมันก่อยแล้วเป็นยัง
มันเย็นมันเป็นน้ำพอด เอาพอเป็นยังเชื่อหรอ
อากาศอยู่ไกลเด้อ
ระทึกใจวะนี่
เพื่อนเดี๋ยว
ไอ้
ปวดจ้าใช่ไหม
ทอดเฟี้ยนไฟไหนขึ้นระทึกแต่ว่า
เป็นไฟเป็นไฟ
เรียบร้อยเดี๋ยว
ร้อยได้มันกรอบมันบ่
เนี่ย คือทอดไฟวะ
ทอดไฟครับ ที่วันที่ผ่านไปเป็นไหน เราที่ตาม เอาใส่แต่แกมเนี่ยจะเล่นมากกว่า
จบ
เนี่ยเรียบร้อย
ผมมีซอสมะเขือเทศวะ
เดี๋ยว ประมาณนี้ สีสันประมาณนี้
เอาซอสพริกได้ป่ะนี่ เอาซอสพริกได้ป่ะ
ก็ที่บนนี้
เอา
เอานี่ล่ะ โอเคอะไรอยู่
ในการป่ะ
ในการดีอยู่ นี่ผลงาน มันฝรั่งจากสวน ผัก ปลูกไว้ไม่ได้ปลูก เก็บเอาอย่างเดียว หน้าไม่ได้หมด <laughs> แซ่บอยู่ ครับฝากไว้ครับทำนี่แหละคลิปนี้ แล้วผมสบายดีเมืองอุบลแล้วก็เก็บน้องบัวครับ เก็บมันฝรั่งมาทอด
มันนี่เหรอ
กระแซบอยู่ แล้วไปเฮ็ดกินเอง ไม่ได้ไปซื้อเขา มันจะแซ่บได้ ระดับหนึ่ง ถ้าผู้ใดมีสูตรดีๆก็ มาแบ่งปันกันได้
พอดีก็ซื้อเขา
เพราะว่าสูตรนี้บ่ได้ซื้อเขาก็คือเฮ็ดกินเองก็ดีประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าบ่แม่นเชฟมืออาชีพ ครับผมฝากไว้ซ้ำนี้
ยังมีรุ่นยักษ์อีกอยู่
เดี๋ยวจะเห็นถ่ายคลิปจะเห็นเบิ่งรุ่นยักษ์อีก เรียบร้อย เฟรนฟรายยักษ์ สูตร อเมริกาใต้ <laughs> สูตรไทยเอกวาดอร์บ่
อืม
นี่เขาจะทอดจังซี่ล่ะ
เอกวาดอร์ทอดแบบนี้ละ
ตอนหนึ่งเป่งเสียเลย เป็นไฟยักษ์
ต้องไปซื้อซุ่มสำเร็จนะซื้อหัวมาปั่น ครับก็
ว่าบ้านเฮาเขาก็มีขายหัวไอ้ข้าวสดบ่เฮาก็มาทอดเอาแบบนี้บ่
นั่น โอ้สิบ
โอเค ครับฝากไว้เท่านี้ครับกับคลิปนี้